คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำมาเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม ตัวคลิปเป็นการสอนให้เกิดการเรียนรู้ ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ก็กราบสวัสดีผู้ชมฟังท่านไม่ผมบาสลอนะ วันนี้เรามีเกม Way of the Qilin กระทุนที่ 200 ก็จะมาเริ่มกันที่แบบ8 บาทนะ พร้อมแล้วก็มาลุยกันเลยดีกว่า ก็รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำสำหรับผู้อายุต่ำกว่า 18 ปีนะ วันนี้ไม่ขออะไรมากขอวายเยอะๆพอ ต่อไหม เฮ้ยสาแคปเตอร์ลงมาไหม เอาครบ4แล้วนี่ อ้าวมา5ตัวเลย โอ้โห มาอย่างไว ไม่ทันพูดอะไรเลยนะเพื่อนๆ เอ้ย เคได้เยอะนะ ไม่ใช่ว่าจะแตกไวนะวันนี้ หมุนแป๊บเดียวลงมาเฉย แต่ลงมาเร็วไม่ใช่ว่าจะแตกนะเพื่อน ถ้ามันว่าว ยังไม่ได้สักดอก ดอกแรก ดอกสองสวยๆ คิว เอาจังหวะนี้ เอาดิ มารัวๆ โอ้โห ดอกแรกก็สวยแล้วอะ151 บาทนะ โอ้โห จอดไว้ เอมา ไม่90คูณ11จังหวะนี้10มานะ เอ มา ขอแตกเลยได้ไหม คูณ10 3K มา สวย โอ้ย โอ้โหขาเจเผา2ดอกนี้41 บาทนะ เอา free spin บวก1มาคูณ15ละ ขอ สวย ต่อไหม เหรียญเผาหนึ่ง โอ้ย10เผา3ด้วย จัดไป60สวยเจยกแผง ต่อ โอ้โหมันไม่ต่อโอ้ยถ้าถุงเงินถุงทองมัน ยับ คูณ19เหรียญเข้า สวยแตก800แล้วนะ เคมา สวยขอถุงหน่อย ถุงทอง ถุงทอง โอ้โห ไปเข้า10เฉย แตกยับ แตกพันไหมจังหวะนี้ อย่า จัดไป274 บาท อีก 10,000 ขอแตกมัน ว้าวไปดิ เข้ามาไปต่อแล้วนะวันนี้ถือว่าแตกไวนะ โอ้โห740 บาท แป๊บเดียวแตกอ่ะเพื่อนๆไม่อยากจะพูดยาวนะ ก็วันนี้บวกไปที่733 บาทสวยๆแบบรวดเร็ว วันนี้ถือว่ากินเลนของเราแจกยับ ไม่ถึง4 นาทีนะเพื่อนๆ โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้บ๊ายบายครับ